นะฮะอืม
ได้ค่ะ ทางด้านของอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะ ท่านได้สั่งกวาดล้างต่างชาติลักลอบทำงานในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ของห้วยขวางค่ะ นายไพโรจน์โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน พร้อมด้วยนายสันตินันตสุวรรณ รองอธิบดีกรมการจัดหางาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ สิบ นำชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ห้วยขวางค่ะ เพื่อทำการตรวจสอบปราบปรามจับกุมและดำเนินคดีคนต่างด้าว ที่ลักลอบทำงานผิดกฎหมาย หลังได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการชาวไทย ซึ่งอยู่ในย่านการค้าทำเลทองที่ทั้งคนไทยและต่างชาติ นิยมไปจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ ว่ามีคนต่างชาติที่สงสัยว่าเข้ามาประกอบกิจการจำหน่ายอาหาร โดยจ้างคนไทยเป็นนอมินี และจ้างลูกจ้างชาวต่างชาติเป็นพนักงาน จึงลงพื้นที่ตรวจสอบแรงงานต่างชาติทั้งหมดอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อมิให้กระทบต่อโอกาสการทำงานของคนไทย และส่งผลต่อความมั่นคงและระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ครับผมซึ่งจากการตรวจสอบสถานประกอบการ
ซึ่ง
หก แห่งด้วยกันนะครับคุณผู้ชม พบว่ากระทำความผิดเนี่ยสามแห่ง คนต่างชาติกระทำความผิดจำนวน สิบสาม คนนะครับ ก็จะมีคนจีนเนี่ยสองคน ชาวเมียนมา สอง คน แล้วก็พื้นที่สูงอีก เก้า คน จึงได้ควบคุมตัวเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางครับ ดำเนินคดีข้อหาเป็นแรงงานต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต พร้อมร้องทุกข์กล่าวโทษนายจ้างที่กระทำความผิด คนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือว่าทำงานนอกเหนือจากการมีสิทธิ์ที่จะได้ทำนะครับ ก็มีโทษตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และก็จะถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางด้วย รวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา สอง ปีนะครับ นับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษ ส่วนนายจ้างสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงาน หรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์นะครับ มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้าง หนึ่ง คนครับ หากกระทำผิดซ้ำนะฮะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท ต่อคนนะฮะ ที่ต่างด้าวเนี่ยจ้าง หนึ่ง คน แล้วก็ห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา สาม ปีครับ กรมการจัดหางานจะใช้มาตรการลงพื้นที่สุ่มตรวจโดยไม่แจ้งล่วงหน้าในทุกจังหวัดนะครับ อย่างเข้มงวด จึงขอฝากไปยังผู้ที่พบเห็นการจ้างคนต่างด้าวทำงานโดยผิดกฎหมาย หรือพบคนต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายครับ ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสทุกข์นะฮะ เป็นการร้องทุกข์เนี่ยมาที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและก็คุ้มครองคนหางานกรมการจัดหางาน อาคารกระทรวงแรงงานชั้น สี่ ครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับ หรือว่าจะมาที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดเลย สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานครับ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง นะครับ กรมการจัดหางานหรือว่าสายด่วน หนึ่งหกเก้าสี่ กรมการจัดหางานครับ